สี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คนแม่นามนสนใจอ้ายแน่ ให้น้องไปบอกอีพ่อบอกแม่น้ำแน่ อ้ายมาสี่คน วันนี้เราจะมาบอกวิธีการทิ้งขยะให้ถูกถังถูกสีนะคะ ถังแรก ถังแรกเขามีสีเหลือง ถังแรกเขามีสีเหลืองลดของสิ้นเปลืองนำมาใช้ใหม่ ถังสองมีสีเขียวไง ถังสองมีสีเขียวไงนำมา ให้ใส่ขยะอินทรีย์ ถังสามถังสามถังสีน้ำเงินทิ้งของทั่วไปให้ลงถังนี้ ถังสี่ถังสีเป็นถังสีแดงวัตถุร้ายแรงโยนทิ้งลงไป สุดท้ายให้คิดสักหน่อย สุดท้ายให้คิดสักหน่อย เลือกถังเลือกทิ้งให้ถูกกับสี เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อ
เฮ้ย หยุด ก่อนจะทิ้งขยะต้องแยกขยะให้ถูกประเภทก่อนที่จะทิ้งลงถังนะคะ ถุง
น้ำเอาไปเทรดต้นไม้ก็ได้ เสร็จแล้วก็นำขวดไปขายต่อ
มีเงินกินขนมแล้ว
เย้
ลด แยก ยุบ น้องๆครับ วันนี้พี่มาสอนท่าเต้นแอโรบิกท่าทิ้งขวดพลาสติกให้ถูกวิธีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ พร้อม 3 4เปิด เท บี ปิด ปิดและทิ้ง เปิด เท บี ปิด ปิดและทิ้ง น้องๆครับ ถ้าเต้นแอโรบิกเสร็จแล้วอย่าลืมนำวิธีไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ